เอาละครับวันนี้เรามา สรุปว่า ใช้รถของ Honda Click ตัวนี้ประหยัดน้ำมันแค่ไหนนะครับ อ๋อ Honda Click ตัวนี้ ผมเพิ่งออกมาใหม่นะครับ อันนี้น้ำมันเพิ่งหมดผม มันเหลืออยู่ขีดหนึ่งนะครับ ผมก็เลยต้องเติมไว้ก่อน ครั้งแรกที่ผมออกจากรถมา ผมเติมไปน้ำมัน 150 บาทครับ ลิตรละ 30 บาท แล้วขับไปจนเหลือขีดหนึ่งกระพริบ มันก็จะ ขับได้ประมาณ 257 บาท เฮ้ย 257 กิโล ผมก็เลยไปเติมน้ำมันเต็มถังไว้นะครับ เพราะกลัวถ้าขับไปอีกกลัวได้เข็น โอเค ผมจะมาสรุปว่า คำนวณให้ดูนะครับ โอเคครับเดี๋ยวสรุปว่า260 นะครับ นี่ 260 กิโลนะครับ หาร ก็คือ รถ ที่ทำงานประมาณ 9 โลนะครับ ไปกลับก็ 18 โลนะครับ หาร 18 โล ก็เท่ากับ 14 วันนะครับ น้ำมันถังหนึ่ง ผม ขับไปประมาณ 14 วัน 14 วัน 14 วันนี้ก็ ถือว่าโอเคเลยนะครับ ถือว่าประหยัดมากเลยครับ 2 อาทิตย์ 4 วัน 2 อาทิตย์นะครับ ก็ลองดูครับ 100 ล่าสุดนี้ผมไปเติม 145 145 หาร 30 ก็ประมาณ 4.8 ลิตรนะครับ ถังน้ำมันประมาณ 5 ลิตรอ่ะ ครับ ประมาณนี้ถังน้ำมัน 5 ลิตร ก็คือน้ำมัน 5 ลิตรหนึ่งผมสามารถขับได้ประมาณ 260 กิโล ถือว่าคุ้มมากเลยนะครับ 264 กิโล ผมขับ สมมุติว่า เทียบง่ายๆนะครับ ปกติผมขับรถยนต์นะครับ 245 โล ก็ 260 โล เทียบกับรถใหญ่ หาร 13 กิโลลิตร ก็ขับ20 กิโล นะครับ เดี๋ยวคิดใหม่นะครับว่า 260 โล ถ้าผมขับรถใหญ่นะครับ ก็ 260 กิโลเนาะ ก็ หาร รถผมมัน ประมาณ13 12 กิโลลิตรอ่ะ 12 ประมาณ 21 ประมาณ21 บาท 21 บาท แล้วก็คูณ ลิตรละกี่บาท ตอนนี้ลิตรละ30 บาทนะครับ ประมาณ650 650 ลบ 150 คือ จากที่ผมขับมอเตอร์ไซค์นะครับ ผมประหยัดไป500ครับ คือผมขับรถใหญ่ ถ้า250ผมขับประมาณ ค่าน้ำมันประมาณ650 บาท แล้วผมขับ มอเตอร์ไซค์ ก็เสียค่าน้ำมัน150 บาท ประมาณ150 บาทนะครับ โอเคครับ สรุปว่าทริปนี้ก็ ประหยัดสุดๆเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ